วันนี้เราจะมา รีวิวเคสตัว ประกบหัวท้ายนะครับ ของ iPhone นะครับ ตัวนี้งานสวยมากนะครับ ตรงนี้ชุบโครเมียมนะครับ เริ่มต้นจากใส่ตัวเคสตัวกลางก่อนนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ดูให้พอดีกับตัวก่อนนะครับทีนี้ก็ใส่ตัว กบตรงหัวนะครับ แนบไว้อย่างนี้แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ แล้วประกบตรงท้ายนะครับ แนบไว้อย่างนี้นะครับ
มันคืนดีกันกับเมียมันก็ไม่ใช่เหรอสมศรี
ก็ดันเข้าไปนะครับ นี้ใส่เรียบร้อยนะครับ สวยมาก นี่เป็นสีทองนะครับ ตัวนี้มันจะมีห้าสี มีสีเงิน สีแดง สีพิงโก แล้วก็สีดำนะครับ กันรอบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ กันกระแทกนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นของ iPhone ห้า นะครับ สวยมากนะครับผม